ในเวสสันดรชาดกเนี่ยนะครับการที่หนึ่งที่ชื่อชื่อว่าการทศพรเนี่ยเป็นเรื่องราวของพุทธมารดาเป็นเรื่องราวของพุทธมารดาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เราก็ต้องไปติดตามเพราะว่าในเวสสันดรชาดกเนี่ยทุกคนที่ปรากฏเป็นตัวละครหลักสำคัญเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะได้บทบาทนั้นๆในในชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าทุกคนจะต้องมีการสร้างบุญสร้างบารมีแล้วก็มีการตั้งจิตอธิษฐานมาแม้กระทั่งพระนางผุสดีซึ่งเป็นมารดาของพระเวสสันดรก็เช่นเดียวกันเรื่องของพระนางผุสดีในการทศพรก็คือที่ที่พระนางจะได้รับพรสิบประการมาเนี่ยนะครับก็เริ่มต้นในสมัยพระพุทธเจ้าที่มี พระนามว่าวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าในคราวครั้งนั้นเนี่ยพระนางไปเกิดเป็นพระราชธิดาองค์โตของพระเจ้าพันธุมราชแห่งกรุงพันธุมตีนครซึ่งก็มีพระธิดาที่เป็นน้องสาวคนเล็กอีกองค์หนึ่งก็เรียกว่าพระราชานี่มีลูกสาวทั้งสองคนทีนี้อยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าพันธุมราชเนี่ยก็ได้รับของที่เป็นเครื่องบรรณาการจากพระราชาจากแดนไกลนะครับแต่ว่าก็รู้จักเป็นเพื่อนกันเครื่องบรรณาการนั้นก็คือหนึ่งก็คือไม้แก่นจันทร์ชุดหนึ่งสองก็คือสุวรรณมาลาก็คือเป็นเครื่องประดับพระองค์ก็ได้พระราชทานแก่ลูกสาวทั้งสองคนโดยคนโตเนี่ยให้เอาไม้แก่นจันทร์ไปถวายนะพระราชทานไม้แก่นจันทร์ให้คนเล็กเนี่ยประทานสุวรรณมาลาให้ทีนี้ทั้งสองธิดาเนี่ยก็มีความชอบในการที่จะไปทำบุญกับพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่าวิปัสสีในคราวครั้งนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่าวิปัสสีเนี่ยก็ประทับอยู่ที่มฤคทายวันวิหารก็คือเป็นวัดเป็นที่อาศัยของเป็นที่พำนักของพระพุทธเจ้าวิปัสสีนั่นแหละนะครับพระราชธิดาองค์โตนะองค์โตเนี่ยได้เอาไม้แก่นจันทร์ตรงนั้นเนี่ยไปทำเป็นผงก็เป็นผงอย่างดีแล้วก็หอมนะครับก็เอาไปบูชาพระพุทธเจ้าพระวิปัสสีเรียกว่าไปโปรยในรอบกุฏิเพื่อให้เกิดกลิ่นหอมแล้วก็ให้ บูชาให้พระพุทธองค์เนี่ยเอาไปเรียกว่าทำน้ำหอมอะนะทำผงหอมให้กับพระพระวิปัสสีพุทธเจ้าพอไปถวายเสร็จแล้วเนี่ยก็ตั้งความปรารถนาว่าข้าพระพุทธเจ้าทำบุญบูชาพระพุทธองค์ด้วยผงแห่งไม้แก่นจันทร์นี้ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นพระมารดาแห่งพระพุทธเจ้าในอนาคตการด้วยเถิดก็ตั้งความปรารถนาดังนี้นี่องค์โตนะฮะส่วนองค์เล็กเนี่ยก็ได้นำเครื่องประดับนั้นใส่พระอบทองคำเช่นเดียวกับองค์โตนะเอาไปถวาย เรียกว่าเอาไปทำบุญนะเอาไปทำบุญกับพระพุทธเจ้าก็คือว่าพระวิปัสสีนั่นเองเสร็จแล้วเนี่ยก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพระพุทธเจ้าทำการบูชาพระองค์ด้วยสุวรรณมาลานี้ด้วยอานิสงส์แห่งพุทธบูชาขอจงบันดาลให้สุวรรณมาลาประดับที่ทรวงของข้าพระพุทธเจ้าตราบจนข้าพระพุทธเจ้าได้บรรลุอรหันต์นี่เป็นคำอธิษฐานในการทำบุญของทั้งสองธิดาของพระเจ้าพันธุมราชต่อมาทั้งสองพระองค์นี้ก็ทำบุญตลอดชีวิตจนกระทั่งว่าได้สิ้นชีวิตไปทั้งสองพระองค์ก็ไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสวรรค์โลกมนุษย์โลกมนุษย์สวรรค์อยู่นั่นแหละครับเสร็จแล้วเนี่ยในชาติที่เรียกว่าก่อนจะสุดท้ายคือในในชาติก่อนจะสุดท้ายเนี่ยองค์เล็กเนี่ยนะครับก็ได้ไปเกิดในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้ากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าที่อยู่ในภัทรกัปนี้เป็นพระพุทธเจ้าอยู่หนึ่งในห้าพระองค์เสร็จแล้วก็ได้ไปบวชบวชเป็นพระนะครับเสร็จแล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุเป็นอรหันต์ในสมัยพระเจ้าพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่ากัสสปะนั้นนะครับนั้นองค์เล็กนะฮะส่วนองค์องค์ใหญ่เนี่ยไปเกิดเป็นมเหสีของท้าวสักกะอยู่บนสวรรค์นะครับเป็นมเหสีของท้าวสักกะอยู่บนสวรรค์ก็ได้ชื่อว่าผุสดีเพราะว่ามีผิวพรรณที่งดงามมีรัศมีที่เปล่งปลั่งมากๆอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยพระนางผุสดีเนี่ยก็เกิดฝันขึ้นห้าประการด้วยกันก็คือว่าฝันว่าเสื้อผ้าหรือว่าอาภรณ์ที่สวมใส่เนี่ยมันเกิดเศร้าหมองเครื่องประดับก็รู้สึกว่ามีการเหี่ยวแห้งมีเหงื่อไหลออกจากรักแร้ครับแล้วก็ผิวพรรณของพระนางก็เศร้าหมองแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายในในพื้นที่ที่อยู่เบื่อหน่ายในในเตียงที่นอนนะครับซึ่งมันก็เป็นธรรมดาการอย่างเนี้ยเป็นเรื่องธรรมดาของของเทพที่ใกล้จะจุติจากสวรรค์ชั้นนั้นพระนางบุษดีก็เล่าให้ท้าวสักกะฟังท้าวสักกะก็รู้ได้ด้วยญาณของพระองค์เองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็พาพระนางบุษดีเนี่ยออกไปเที่ยวที่อุทยานที่งดงามแล้วก็ให้ประดับประดาที่งดงามมากพระนางผุสดีก็ถามว่ามีอะไรหรือเรียกว่าหม่อมฉันเนี่ยทำผิดอะไรหรือพระองค์จึงได้กระทำอย่างนี้เหมือนหม่อมฉันเนี่ยมีความผิดแล้วก็จะต้องจุติจากโลกนี้ไปจากสวรรค์ชั้นนี้ไปนะครับท้าวสักกะก็บอกว่าไม่ได้ทำความผิดอะไรหรอกแล้วก็เราก็ยังรักเหมือนเดิมแต่ว่าใกล้เวลาที่จะได้จุติจากสวรรค์นี้ลงไปยังโลกมนุษย์แล้วก็จะได้บรรลุสมดังปรารถนาที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานกับพระพุทธเจ้าเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะจากสวรรค์ไปเนี่ยเราให้พรให้ขอพรได้สิบประการพระนางผุสดีก็คือเห็นแล้วว่าการเกิดการดับเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นก็เลยขอพรสิบประการพรสิบประการของนางบุษดีก็คือว่าหนึ่งขอให้ไปบังเกิดในปราสาทของพระเจ้ากรุงศรีพีสองขอให้ดวงเนตรดำดังดวงตาเนื้อทรายสามขอให้มีพระโขนงเนี่ยดำสนิทสี่มีพระนามว่าผุสดีเหมือนเดิม ห้า มีพระโอรสที่ทรงพระเกียรติยศมีศรัทธาในกุศลทั้งปวง หก มีครรภ์ตั้งครรภ์ขออย่าได้มีพระครรภ์เนี่ยนูนขึ้นมา เจ็ด มีถันทั้งคู่อย่าหย่อนคล้อย แปด มีพระเกศาดำสนิท เก้า มีพระชวีละเอียดงามปราศจากราคีใดๆทั้งสิ้น สิบ มีพระบารมีทรงมีอำนาจไว้ชีวิตนักโทษประหารได้ด้วยนี่ก็คือพรสิบประการที่พระนางผุสดีขอจากท้าวสักกะ ท้าวสักกะก็ให้ประทานพรสิบประการนี้ให้พระนาง พระนางก็ได้ไปเกิดในแคว้นของพระเจ้าสีพีดังประสงค์ พระนางผุสดีรับพรสิบประการแล้วก็จุติจากดาวดึงส์ก็ไปบังเกิดเป็นในครรภ์ของอัครมเหสีของพระเจ้ามัทราชแห่งกรุงสีพีกันที่หนึ่งเรื่องที่หนึ่งเกี่ยวกับพระนางผุสดีซึ่งเป็นพุทธมารดาก็จบลงประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีข้อคิดให้เห็นว่าการทำบุญทุกครั้งทุกประการจะต้องมีการตั้งจิตอธิษฐานและการอธิษฐานจิตนั้นจำไว้นะครับ เรื่องนี้สอนได้ดีมากก็คือว่าเราจะต้องตั้งจิตปรารถนาสิ่งที่สูงนะท่านคิดว่าสิ่งใดสูงสุดเนี่ยท่านปรารถนาสิ่งนั้นแล้วท่านจะได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่ำสิ่งอะไรก็ตามนะแต่ก็จะอยู่ในในลักษณะของสิ่งที่ดีเหมือนพระนางผุสดีซึ่งปรารถนาเป็นพุทธมารดาก็จะอยู่บนสวรรค์มามนุษย์บนสวรรค์มามนุษย์มนุษย์ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากแต่ถ้าเราอธิษฐานมันก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ก็หวังว่าทุกท่านเวลาทำบุญจะได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับกันที่หนึ่งจบแล้วครับ